สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะ วันนี้ผมทำการ ทดสอบนะครับในเรื่องของ configuration นะครับ Power Amp Crown นะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่น Xti Series สองพัน นะครับ นี่ครับ ฟังก์ชันตั้งแต่ขาเข้านะครับ Input นะครับ ครับ แล้วก็ จนถึง Output นะครับ เราสามารถทำการ preset ได้หมดนะฮะ นี่ครับ อย่างเข้ามานี่ก็เป็นเรื่องของ Sub Harmonic นะครับ ตั้งความถี่ ให้มันไปถึง ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ถึง ยี่สิบ เค เฮิร์ตซ์อันนี้ก็เป็นเรื่องของ อี คิว ขาเข้านะครับ เสียงดีแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงครับ สุดยอดมากนะครับ มีสามารถทำ cross ได้ด้วยนะครับว่าเราจะทำเป็น High Pass หรือ Low Pass นี่เราไม่ได้เปิดครับ อันนี้เป็น อี คิว ขาออกนะครับ ฟังเสียงดูครับ ผม mute ไว้นะครับ
ยว น้องคู่เรือเสือ
นี่ครับ volume นะ control นะครับ
หินผาภูภูเขาเขียว พี่เป็นหนุ่ม
ฟัง channel หนึ่งครับ
เดียว ไร คู่เกี่ยว กอดเรือเว วา หนุ่มชาวเรือผิวเนื้อกลาง ลม คนรักคมรักคมน้อยนะ จอดท่าไหน สาวไม้นำพา วาสนา มีน้อยลอยไปตามเรือ ขอบคุณครับ น้อยคู่เรือเสือยังคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่ภูเขาเขียว พี่เป็นหนุ่มนอนกลุ่มเด เดียว ไรคู่เกี่ยว ก่อนเรือเว วา หนุ่มชาวเรือผิวเนื้อกลาง ลม ทนรักคมรักคมน้อย